สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เจโบก็ออกหายออกหน้าคือเก่าเนาะพี่น้อง ออกมาหน้า มาพา เอ่ออาจารย์มาลงพื้นที่เนาะพี่น้อง ที่บอน เกี่ยวกับวิญญาณที่มาอาศัยอยู่นำพ่อเจโบเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องว่า สิเป็นอะไรเนาะ นี่ก็คือของที่เราสิมาแต่ง แต่งขันหาแล้วก็ แต่งค่ายเพิ่นเนาะพี่น้อง ตั้งคู่ตั้งค่ายเพิ่นพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังย่างไปเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตอนมื้อนี้อาจารย์เพิ่นมาลงพื้นที่พี่น้อง เพิ่นมาเองเพิ่นเลย มันบ่แล้วบ่ทั่วมันบ่คักบ่แน่เนาะพี่น้องมันบ่คัก เพิ่นก็เลยมา มาเฮ็ดเองมาทำพิธีเอง ย่างก่อนนะพี่น้อง
เออแดนในชุดนี้แล้วตู้ที่นี้
เจ้ยไปเรื่อยๆนะเจ้ย
เจอ
เจ้ยขึ้นไปนั่นนี่พอ
เจอขึ้นไปเลย
อันอันนี้มันสันตัวนี้มันเจ้ยเอียงไปแบบนี้นะมันกว้างไปทางหน้ายัง
มันเจอนี่แหละเจอเพราะฉะนั้นมันก็ เวอร์นะ
อันแล้วหน้าเฮาเดี๋ยวสิ
มาเห็นเวอร์
มาหาต่อเดี๋ยวโยย่อม เดี๋ยวเฮาว่าสิมาก่อนนั่นต่ออยู่
ยัง
อืมเฮาอยากได้ไม้ละพัวยังบ่วันน้องน้ำเมื่อยน้อยอยู่ว่าพวกคนหาคนนะพวกผู้หญิงบ่เกี่ยวดอก
เอาเลย
เฮาอยากขอแต่น้ำเมื่อยน้ำน้องเฮาอยากเก็บลักพัวว่าคันมีเงินมีคำคันบ่มีเงินแล้วก็แล้ว อยากเก็บลักหัวปลูกเพื่องปลูกหญ้างัวนั่นข้างเที่ยงอ่ะแหละ
เอาแล้วเป็นนะนะไป
มาผ่าเอาอะนะ เฮาก็บ่เอาอันนั้นต้นงามดอกหาต้นกินหลายพอได้ไปเลี้ยงผัวนะพี่พ่อเฒ่าพี่
ย่างไป ย่างไปพระเพิ่นย่างไป มาทางที่อาจารย์ ทางที่ทางที่ ทีแล้วมองคนดูดน้ำนะ ลงมาเอาน้ำนี่แล้ว มันแรงมาก เลย
บอกลูกบอกหลานเนาะโอ้ยน้ำปลาเลี้ยงก็ว่า ใช่เขาก็พอแล้วปลาเลี้ยงกับเขาลูกหลานกินมันก็ตาย
เด้ขี่ม้าเท้าน่ะ
โอ้ยคน
มันบ่ได้ขี่พระลานหินมันเป็นยาเลย
ออกน้ำบอก
เอ้า
ไหลง่วงมากินน้ำเนี่ยบ่ได้อยากลงนะแต่อึ้น
มันขี่พระลานหินนี่
อึ้น
ลายโง่ลงมากินน้ำนี่ที่แตกกันกับโคกบ่เรียกลง
ไม่ใช่เหตุไม่ใช่อันนี้
นี่เด้
นี่
พวกลำดำจะว่าได้
แต่งคันไปอันนี้
พวกลำดำหรือว่าจะว่า
เจ้าผู้มาห้างดำ
หางดำหรือหลังดำ
ลังห้างดำ
หลังดำกูลังคนกูลังคนหังหัง
ห้าง
หังดำ
เออ
คนหลังบางคนหัง
แดงโลกคันน่ะนะ
ถึกอยู่บ่ถึกที่อยู่บ่
แดงโลกคันน่ะ
เจ็ดทีแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเขาเจ้าเรียกเลยนี่เมื่อก่อนเนี่ยเขาเจ้าเรียกนี่แต่ข้าวเขาลงพิวนะ
เพื่อนก็เฮ็ดให้แล้วเนาะ เลี้ยงหลายๆปลานั่น
เด็กมันอันนั้น
เลี้ยงหน่อยได้เลี้ยงหลายๆสิมายิงเอา
เด็กเด็กดินหน้าดินหน้าเขาปลาสวยดินหน้าเขาถับโปเกนนะ
อืม
มายิงขอมากินนี่เลี้ยงหลายๆเลย
อ่ะถ่ายคลิปมาเนี่ย อย่าบังกล่องดิมึง
ดินหน้าเขาปลาสวยหน้าเขาโปเกนกี่เที่ยวนี่นะ
แต่หูทิ้งหลายๆแล้วยอมเนาะ
มองนี่
ยำหน้าเนาะ
สาวบัวของเรากำลังทำพิธี
อยู่บ้านอันนั้น บ้านปง
แต่งขันหา
นา
เมื่อหนาวมาเห็นกับตาเนาะ
แต่งคันหาในคัน คันหาใส่เงินบ่ฮู้ว่านั่นน่ะ
คันอันที่มาของย่านี่ปวานนั่น
อยู่ในบ้านปงนาเนาะ
ตัวแต่งแกนะ
และมีผู้หนึงเป็นผู้ทางป่าอยู่หน้า
น้ำหน้าแล้วน้ำมันถั่วพวกไก่ป่าก็มีวะเนี่ย
สองหนึ่งคู่สองคู่สาม
ว้ายนี่แล้วไก่ป่าแค่นี้ป่าหกอยู่
ไก่ป่าห้องมือน่ะโต้โต้นี่ไอ้ตัวแม่ท้องโตไป
มีเห็นเขาเคยมาหายิงกิน
เอาไปได้ไปใส่เช้าบ่ปะ
ใช่
นี่
ใช่ใช่
เช้าพอแล้วเช้าเพื่อนงามเพื่อนขี้ไล่พอแล้ว
จะแต่งซะก่อนเดี๋ยวเราใส่เอง
เนาะก็แต่งนอน
อ๋อ
โอ้ยมอน
ฮอดจะบ่แปดสิบเมตร
อ๋อเนี่ย
ดูซีเนาะ
ตัวนี้ลงมาเนาะก็เกือบอยู่แล้ว
อ๋อ
ดูซีก็จะ
หมอก็ยังน้อยหนึ่งอ๋อแล้วแปดสิบ
บ่ฮอด กันจะสิเลยผู้ใด
ขั้นขั้นเลยใส่
อ่า
ประมาณเลยน้อยหนึ่งเกือบฮอดร้อยเมตร
น้ำนี่ก็ห่อแล้วนี่ แต่หน้าลงมาผู้เนาะแต่หน้าลงมาของดูดโตสายยางมาแต่หน้า
เจ้ามาอย่างว่าน้ำมันน้อยอย่างละมันเป็นห้องเด้เก่า
อันนี้แต่งอยู่ใช่ใช่
ทาง
โอ้ยแฟนคือยังนี่
อยู่เฮือนบ่นี่
อืม
อย่างว่าน้ำห้องลุ่มนะมันเลิกยำยำบกยำเกี่ยวเขาน้ำยิน
อันนี้เอาใส่ใช้นี่
เอา
เนี่ยน้ำกิน
อัน
ปลาวานเอาใส่นี่ก็ได้
นี่
เออ
อืม
มันก็ค่อยฟ้องมัน
อิหยังก็ให้พ่อหมอได้บอกลูกบอกหลานได้ลูกหลานบ่จักได้บ่ฮู้ได้
เต้ยปิดไว้ตองมาห้องนี่เต้ยไปตองที่งามๆเต้ย
นี่ผมมอพี่น้อง
มีก็คือดอกยาอัน
เพิ่นมาสวยลูกสวยหลานเดินทางมาจากเขื่อนหิน ดงดอกไม้เขื่อนหิน
เดี๋ยวเรื่อง
แล้วก็มีขอนำมาตะหอยปัง
นี่ อันนี้อัน
มาร่วมพิธี
นี่ได้ใส่เลยดิ
ฮะอันถามเพิ่นอันเฮ็ดแบบใดแบบใด
อันใด เออเอาใส่แล้วมันแล้วเลยเด้
ก็
หมู่บ้านคำพาสิงหราช
อืม
เอ้ามาหาเจ้าสูบเจ้าปรมาอย่างนี้เอ้าติดต่อ
ไม่ต้องจักใบ
เจ้าประสูบบ่
อาจารย์มันได้เกาะสื่อมันได้เกาะ
เจ้าให้ตลกไอ้ตัวนี้ได้บ่
อาจารย์คำพาสิงหราช
อ่าแหละตัวท้าย
อาจารย์คำพาสิงหราช
พ่อบ้าน
ตลก
เฮือนหิน
อ่าเราสื่อผักอันนี้เนาะ
ได้เบิด
โอ้ย
เช่าเป็นเมื่อยเป็น เป็นพ่อบ้านมาจนเมื่อย
อดีตพ่อบ้าน
จักสิแม่นถ้าไปสมัย
<laughs> เป็นคนดีแต่เพิ่นก็อยากใส่
อืม เขายังสิเอาอยู่ได้เดี๋ยวนี้ ประชาชนนี่เขาบ่ยอม
เนี่ยค่ะมัน
อ่า
บ่แหละเขาเบิ่งแล้วว่ายังบ่ทันเฒ่าครับ
เขาบ่ยอม
เอาไว้เอา
เขายังเสียใจอยู่
อาจารย์คำพาศรีหังราช
แววแล้วแล้วว่ามาพี่เด้อแวว
เดินทางมาจากตรงไม้ขึ้นหินขึ้นมา ที่
ปลาเลยบ่คัน
เทตอง
คันตัวนี้
แล้วแต่ป้าก็ได้
ปะเลยโหลดได้
เอาหายแล้ว มาเลยละ
ส่งให้เศร้า ให้แข็งหันขันแห้ง กับเจ้าที่ผู้ลมเนา
เหนียวมือ
ที่ท่านภูมิลำเนาบ่ได้มาข่มมาขู่เด้อบ่ได้มาข่มมาเชื่อนางบ่ได้ เขานี่เขาเจ้าพันผูกพันแดนกันได้บาทนี่ เด้อไปวนเด้อ ไปวนไปไหว <coughs> พอแง่มเราสวงเราเศร้าเจ็บตนเจ็บโตเป็นวิตเป็นเมื่อยเป็นโรคเป็นภัยยังค่ะเรากินหวานกินยาให้ตื่นให้ต้องให้สวงให้เศร้า มันนี่ผู้ขามาแต่งขันคารวะสมมาบ่ให้ถือพิษถือแมน บ่ได้มาข่มมาขู่ ที่ทานภูมิลำเนาเจ้าหัวเจ้าห้อง ให้พระเจ้าสวงพระเจ้าเศร้าแล้วพอออกแง่เราเจ็บเราปวดเราเป็นลิงสิ่งลิงเป็นโรคเป็นภัย ก็ให้สวงให้เศร้านะเป็นมือต่อไปบ่ไปวนไปไหว้บ่ไปใกล้ไปทัด
อยู่ไปอยู่มันแล้ว
เด้อแม่ออกวนเด้อให้ฟังความได้
อยู่คนละโลก
บ่แม่นว่าสิถือพิษถือแม่น และบ่ให้วนให้ไหว้นับเป็นมื้อนี้ต่อไปอยู่ไผอยู่มันแห้งบ่ให้ท่วงให้ตื่นเขาเด้อบาดนี้นับเป็นมื้อต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อืมเดี๋ยวไปอยู่มันไม่บาน
แบ่งเขตแบ่งแดงแดนให้ละบ่
ออกมาย่ำออกมาปั้นให้ละ
เพิ่นสิแบ่งเขตแบ่งแบ่งแดนให้ กับดวงวิญญาณพี่น้อง เขตไผเขตมัน
บ่ให้ล่วงล้ำเขตแดนกันนะ สองห้องอยู่ลายผมปวด
กระไผ่บ่ กระไผ่แล้วบ่จักตัวนี้
ไพ่น้ำแววบ่
มันกระไผ่ข่อยบ่
ไปบ่
บ่
อ๋อแล้วจกหาอันหยังแล้ว
ของดีดังแกะ เรื่องครับ
แล้วกำลังทำพิธี
ในชายแดน ไป
แดนเฮานะเอออยู่เทิงพุ่นแหละ
โอ้
ไป
ไฟบักตัดนะ ว่ามันก็ไฟดังไฟนะคะ
เอาไประบบไม่ลืมยังบอก
บ่ไม่ลืม
เอายัง
ยังเนาะ
น้ำมาใช้ทั้งลม
ยางตามทางใหญ่ไปโลดจังเวลาจังโง่เข่าเฮ้ย
แดนแจใต้เราเห็ดละเด้ เราก็ไปแดนแจหนึ่งห้าบาท
อันนี้หน้าป้าสวยแล้วว่า เอาเยิน เรียกพอรักแดนมันเจอมัน มันเจอ
เราเฮาบนที่ใส่หัวโพน หลักแดน เด้อหัวโพนหัวนั่นเด้อ
เขามาปลูกบ้องตาลกับใต้ปลวกลายปะเถา
ต้นไม้ต้นนั่นเด้อ
พวกปีกเขาก็มาปลูกใต้
เอาแล้วหัวหัวโพนเขาเกลือนแล้วเนาะเขา
ไปยัง แต่ที่ห้ามมาการมาปลูกใส่ปลูกใส่
ตอนนี้กำลังสิไปแดน
ยัง
ปลูกพริก
จากเหนือไปใต้เนาะพี่น้อง
กกไม้กระต่าย
คนหาหอยเรือมันบ่ละ
ไม้กกไม้กระต่าย
พุดยังแล้
โอ้แดนอยู่ผมจะเพิ่มโง่ปกติบ่จักแดนนี่แหละ
ว
ประมาณนั้นนะก็ว่า
โอ้
ผมไม่เก่ง มันก็ไม่ดอกที่จะไม่
เออไฟมันก็เป็นป่ามันเป็นแฟนเป็น
อืมขอไปทางนี้
อย่างจนเหือออกบ่ฝัน
บ่ได้หอดเลยแหละหน้าผู้ชายเขา
<laughs>
ยังไง ซื้อมาให้กับซื้อมาให้แต่หน้าบริษัทที่ทาง
นี่แหละพ่อแม่ปั้นหน้าให้หน้าหินหัว
มึงล่มได้พอ
ลงคนกูบ่เอาหัวแม่กูเอาซะ ปัดแตกแฟนซับสาว
ซื้อทางได้ไปซื้อทางแฟนเขาไปเผาทางแฟนแล้วไม่เกิดน้อยเดี๋ยวเขาเอาอย่างมาทางอยู่
เป็นตรงไห้ตรงหน้าเลยญาติกัน
ตามหาหลักแดน หลักแดนนา
ทำมาใช้มามันคือบ่เห็นเสียง
เขต ถามไปหาติดคันทางคันไทนาบ่ซะ
หาอัดกันนะ
โดย
โอ้ย บ่ได้ไล่อัดกันมาแล้ว
ไปเป็นคนที่แก่ยางจนว่าอุทยุเรียอยู่แถวหน้า หน้าเขาลายมันพุ
มันที่อยู่แถวกกเปื่อยตายดอก มีมีโน่นมีหินแห่ดอกแถวน่ะ เอาเอาลักสุดท้ายหรือว่าเอาลัก แดน พี่แดนนาหอด
ไม่ทุกร้าย ถ่านนี่มันด้วยถ่านไม่ที่แล้ว
อืมวิธีลอยเลย
มันจะได้หัวได้ยังเงินหน้าห้องนี่มันก็เลือกเพื่อแล้วนะ
หน้าโน่นนี่ก็ลายบ่แม่นของหน่อยเนาะ
ร้ายป่ายังมันพวกมันเจิดใช่ไหม
คิดว่าหน้ามันหน่อยมันบ่ได้หน่อยได้นี่ บ่ได้สาวขึ้นมาซื่อๆ
มันเกิดขึ้นเกิดขึ้น
แดนสุดท้ายบ่นี่ยอม
แม่น น้ำมึงดู
สุด
ถึงไม่ว่าง
สุดอยู่นี่แหละตาว่า
ตัวลงไปในของอีแล้วบ่
อือ ลงไปหันก็หน้าข่อยซื้อไว้นี่
ไปขึ้นเทิง ขึ้นพูนแล้วบ่
ผู้ละยามไปทางหนาพุ่นแล้วเต้ย ออกทางหนาพุ่นแล้วพอ
พอแล้วอย่ารูปร้ายเถื่อแล้วมันจะหล่น
ดูลงมา
ผมนะ
ดูลงมาจังหน่อย เหยียดนอกแขนเจ้าเหยียดนอก
เดี๋ยวเรานั่ง
เหยียดมาพี่
อย่าไปผลเออ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุคุณครูบาอาจารย์คุณหลวงปู่ครูดอนคุณปู่พ่อยาสุพร ช่วยสู้ข้าขอคนมนุษย์มานาขอแง่ไม่สวงไม่เศร้าไม่ยังหลบไม่ยังซ้ำเป็นโรคเป็นภัย แนวบดับบดีในเนื้อในกายกายเราสวงเราเศร้าสาธุสาธุคุณครูบาอาจารย์ช่วยสู้ผู้ข้าขอคน เป็นปัวมนุษย์มานาในเขตในยำไม่สวงไม่เศร้า ต่อไป ยังบ่ดับบ่ดีในเนื้อในกายเราก็